Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจของวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ฮานอยเฉพาะกิจก็คือ เลขจากเวียดนามนะครับประมาณนี้นะจะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับ ไปครับ มีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลยขอขอให้ทุกท่านเฮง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 นะ แนวทางก็จะมาวางให้ท่านได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับประมาณนี้นะครับขอขอขอบพระคุณมากๆอ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับจดเอาเลยนะครับอ่าจากนั้นให้นะ จดเอาไปเลย จดไปเลยนะครับเดี๋ยวทำอะไรไปด้วยแป๊บหนึ่ง วันนี้อาจจะมาช้าหน่อยนะวันนี้มาช้ามาช้าเลยล่ะไม่ใช่อาจจะหรอกไปตรงนั้นไปตรงนี้อยู่อืม ประมาณนี้หลายๆอย่าง เจ็ดแปดเก้านะครับ หนึ่งหาวแล้วนะหนึ่งหาวแล้วอืมครบสามหาวไม่ได้ ประมาณนี้นะครับ ครบแล้วยัง เหลือเวลาอยู่สามสิบ วินาทีนะครับสามสิบวินาทีนะ อ่าเขียนไปใจเย็นๆใจเย็นๆ อ่าตามนี้ครบนะครับครบเนาะอ่า ตามนี้นะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับ ฮานอยก็มีวันนี้ก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ